สวัสดีครับ ผมนายชาลิติ จันชะนะกิจนะครับ มาจากคณะมนุษยศาสตร์นะครับ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกสามสาม ผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่น่าใช้ในเอ่อบริการออนไลน์นะครับ ก็คือมีชื่อว่า Google Gemini นะครับ จะเป็นอ่า generative เอ ไอ นะครับ เรียกว่าแชทบอทนะครับ ครับ ขั้นตอนแรกอ่าถ้าใครใช้ iOS ก็ไปที่ App Store นะครับ ถ้าเป็นอ่า Android ก็ไปอ่า Google Play Store นะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดอ่าแอปพลิเคชัน Google Gemini นะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ ครับ เราก็ต้องอาลงชื่อเข้าใช้ด้วยอ่าบัญชี Google ของเรานะครับ แล้วเราก็มากดอ่ารับอีเมลครับ แล้วก็กดใช้ Gemini ครับ ครับ ส่วนอันนี้นะครับ ครับ ก็จะมีความสามารถในการสื่อสารตอบเหมือนมนุษย์จริงครับ คือเราสงสัยอะไรสามารถอ่าพิมพ์ข้อความลงไปใน prompt นะครับ แล้วก็สามารถกดค้นหาและให้ Google Gemini ตอบคำถามของเราได้เลยครับ เช่นนะครับ เนี่ยครับ มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับอ่าทาง เอ ไอ ก็จะให้คำตอบของเราได้อย่างแม่นยำครับ นี่นะครับ ก็ถามอะไรก็ตอบได้ จะเป็นเรื่องทั่วไป หรือว่าเราจะใช้ในการฝึกฝนภาษาที่เราแบบ เช่นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับ ได้หมดเลยครับ หรือว่าเราจะช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม ครับ ส่วนเครื่องมือที่ใกล้เคียงแล้วก็ทำงานเหมือนอ่า Google Gemini นะครับ ก็จะมีอ่าที่ผมจะเอายกตัวอย่างมา ผมจะขอพูดแค่ สอง อย่างนะครับ ก็จะเป็นคู่แข่งหลักๆ ก็คือ ChatGPT ครับผม เนี่ยครับจะเป็น OpenAI เหมือนกันครับ แล้วก็ Google Bard นี่ก็คืออาชื่อแรกของที่จะพัฒนามาเป็น Gemini นะครับ ต่อมาก็ก็จะเป็นอ่าโปรแกรม Bing Chat ของ Microsoft นะครับ จะเป็นอ่าฝังอยู่ใน Microsoft Bing นะครับ ครับ ส่วนฟีเจอร์เสริมของ Gemini Advanced นะครับ จะเป็นรูปแบบเสียตังค์ครับ คือจะถูกพัฒนาต่อมาเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับ แล้วก็จะช่วยในการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับผม ครับ ส่วนข้อด้อยของ Gemini ก็จะมีดังนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในการพัฒนานะครับ ดังนั้นอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สามารถรับรู้ทางกายภาพได้ครับ ครับ แล้วก็ Gemini อาจจะไม่เข้าใจภาษาที่ซับซ้อนนะครับ ต้องป้อนดีๆครับ ครับ Gemini Generative เอ ไอ นะครับ เป็น collaborative partner นะครับ เปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดนะครับ แล้วก็จะทำให้คุณน่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคนคอยช่วยคิดวิเคราะห์ครับ